สวัสดีครับเพื่อนๆคราวที่แล้วเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่อง การดูแลดอกทุเรียนและผลทุเรียนอ่อนในช่วงอากาศ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอากาศผันผวนนะครับคราวนี้ ต่อมาครับการให้ปุ๋ยทุเรียนอ่อนคือ จะให้ปุ๋ยยังไงดีนะครับอันนี้ก็คือคำถามโลกแตกอันหนึ่งประจำเลยนะเพราะว่าถ้าให้ไม่ดีนะครับ ให้น้อยไปทุเรียนหนามเหลือง นะครับให้มากไป ไนโตรเจนเยอะ ทุเรียนร่วง นะครับอ่ะอันนี้มันมาให้ไงก่อนอื่นครับเราจะให้ปุ๋ยทุเรียนยังไงเราต้องรู้การเจริญเติบโตของผลอ่อนทุเรียนก่อน นะ หลังจากดอกบานครับภายในสัก 2-3 วันมันก็จะติดผลอ่อนอันนี้เขาเรียกว่าระยะหางแย้ นะครับติดไปเล็กๆๆๆๆๆอันนี้เรียกหางแย้นะครับ20-25 วันเนี่ยหางแย้เนี่ยทุเรียนที่เป็นหางแย้เล็กๆเนี่ยจะเจริญเติบโต 20-25 วันเนี่ยนะฮะ จากหางแย้จะเติบโตเป็นผลทุเรียนขนาดไข่นกกระทา แล้วเราก็เลยเรียกกันว่าไข่นกกระทาขนาดเท่านี้นะครับ แล้วก็ภายในเวลาประมาณราวๆ35 วันนะครับจากหางแย้เนี่ย35 วันเนี่ยมันจะเติบโตเป็นขนาดไข่ไก่ขนาดนี้ ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ไข่เป็ดก็ แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะถ้าไข่เป็ดก็ใหญ่กว่าอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ราวๆอีกสัก จากหางแย้ประมาณ 45-50 วันเดียวลูกมันจะขนาดกระป๋องนมกระป๋องนมคือขนาดนี้ นะครับอ่ะ ช่วงเหล่านี้เป็นช่วงที่เราจะต้อง ระวังแล้วก็ดูแลการให้ปุ๋ยมากโดยเฉพาะปุ๋ยที่มีไนโตรเจน นะครับ คือพูดง่ายๆไนโตรเจนสูงไม่ได้นะครับอันนี้ จุดที่สำคัญที่สุดคือจากหางแย้มาเป็นไข่นกกระทาประมาณ 20-25 วันแรก อันนี้เนี่ยนะฮะไม่ใส่ปุ๋ยเลย ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับดีที่สุดนะครับเพราะถ้าใส่ปุ๋ยไปปั้งปั๊บนะครับมือหนักไปหน่อยนะฮะพอ ลดน้ำปั๊บพออัดน้ำลงปล่อยน้ำลง ร่วงเลยครับ หรือไม่ก็ไม่ได้ลดก็ลดน้ำปกติฮะฝนลงโครม ไนโตรเจนวิ่งขึ้นต้นลูกก็ร่วงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้โดยทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ให้เกษตรกรใส่ปุ๋ย นะครับ แล้วมันกินปุ๋ยจากไหนนะ ตรงจุดเนี้ยผมเลยว่าแนะนำว่า เราจะต้องรู้จักการสะสมอาหารการสะสมอาหารก็คือว่าการเก็บอาหารไว้ที่ใบนี่แหละครับเนี่ย เก็บอาหารไม่ใช่แต่ใบอ่ะไม่ใช่อาหารอย่างเดียวนะครับแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเก็บไว้ที่ใบด้วย ลักษณะของใบที่ดีในการสะสมอาหารที่ดีคือใบเขียวเข้มหนานุ่มใหญ่นะครับ ถ้าใบสะสมอาหารเพียงพอเนี่ย ระยะ20 วันโดยที่ไม่ต้องให้ปุ๋ยเนี่ยสบายมาก นะครับ บางทีแครี่มาถึงนี่นะครับระยะไข่ไก่ได้เลยนะครับ อันนี้ ระยะนี้แหละครับส่วนใหญ่เริ่มจากไข่นกกระทามาถึงไข่ไก่เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นอาการหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันในทุเรียนคือปลายหนามมันเหลือง นะครับ อาหารมันหมดละ อาหารมันหมดละนะครับ ถ้ามันหมดเยอะๆก็คือว่า มันแดง ปลายหนามแดงคราวนี้ถ้าปลายหนามแดงคือไปไม่ไหวละลูกนะครับร่วงแน่นะครับไปไม่รอดลูกไม่โตนะครับ ตอนนี้วิธีทำยังไงฮะนะครับอันนี้ผมบอก 20-25 วันไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับ จริงๆจากไข่นกกระทาถึงนี่นะครับจริงๆระยะเนี่ยหลังจาก25 วันเนี่ยพอจะให้ปุ๋ยได้ นะครับถ้าหนามเราเริ่มเหลืองผมแนะนำว่าก็ให้ปุ๋ยได้อ่อนๆเพราะถ้าไม่ให้ปุ๋ยเดี๋ยวหนามมันจะแดงแล้วมันจะร่วง สูตรปุ๋ยอ่อนๆเนี่ยผมมี2สูตรนะครับ ผมให้ทางดินเนี่ย12 12 17ช่วยเบาๆนะครับ ไปทีละ3ขีด2ขีดพออย่าเยอะอย่าลงโครมไป7ขีดโลนึงเพราะว่าถึงสูตรไนโตรเจนจะต่ำก็จริงแต่ว่าถ้าเราโชยลงไปเยอะๆเนี่ยเราลงไปเยอะๆเนี่ยลงไปโลนึงฝนตกมาโครม ลูกร่วงอีกเพราะไนโตรเจนเทขึ้นต้นนะครับ ใส่12 12 17พอหนามเริ่มเหลืองปั๊บอาหารไม่พอกินใช้ปุ๋ยสูตร12 12 17นะครับ ให้12 12 17ไปเนี่ยนะครับประมาณ3ขีดต่อต้นนะครับอ่ะพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยาวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปต่อคลิปที่2ดีกว่านะฮะจะได้ไม่ยาวเกินไปโอเคขอบคุณครับสวัสดี